พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบ ข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม บันทึกว่า เพราะว่าเราไม่กล้าเทียบชั้น หรือเปรียบเทียบตัวเองกับบางคนที่ยกย่องตัวเอง แต่เมื่อพวกเขาเอาตัวเองเป็นเครื่องวัดกันและกัน และเอาตัวเองเปรียบเทียบกันและกันแล้ว พวกเขาก็ปราศจากความเข้าใจ ส่วนเราจะไม่อวดเกินขอบเขต แต่จะอวดในขอบเขตที่พระเจ้าทรงจัดไว้ให้ และขอบเขตนั้นก็ครอบคลุมถึงพวกท่านด้วย ข้อคิดจากพระวจนะ คนที่ไม่เข้าใจชีวิต หนึ่ง คนที่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น สอง คนที่ยกตัวเองแล้วเหยียดผู้อื่น สาม คนที่ชอบตัดสินผู้อื่นมากกว่าพิจารณาตนเอง สี่ คนที่ไม่อยู่ในขอบเขตของตน เลยเส้นของตน ล้ำเส้นของผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ